วันนี้อยากกลับบ้านเร็วไหม อยากกลับบ้านเร็ว ผมไปส่งไปไหม ไป โอเค ไปเดี๋ยวผมไปส่งที่บ้านวันนี้ให้กลับบ้านเร็ว โอ้ยทำไมพี่เขาสู้ชีวิตจังอ่ะ ฝนตกด้วย อืม ฝนก็ตก ผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะ ขับรถไปดักรอด้านหน้านะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับเขาว่าเขาขายอะไรนะครับ ขายได้บ้างหรือยังนะฮะ ซึ่งผมเองก็ไม่ใช่พ่อค้าอะไรหรอกนะฮะ ไม่เคยขายของด้วยไม่รู้จะช่วยยังไง เดี๋ยว ไปดูเขาหน่อยนะฮะว่าเขาขายอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ คือตอนนี้มาดักรอเขาที่ เวนิสวัชรพลนะฮะ เดี๋ยวไปดู นะฮะว่าเขาขายอะไรกันนะฮะ ผู้ชม เดี๋ยวลองไปถามเขาดูเขาขายอะไรนะฮะสวัสดีครับ คุณป้าขายอะไรครับ สวัสดีครับ นี่อันนี้ขายอะไรครับพี่
ผม ขายขนมเค้กข้าวญี่ปุ่นครับ มันคล้ายๆโดโซะมีไส้ตรงกลางข้างในด้วย
อ๋อ อ๋อผมเห็นพี่เข็นขายมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่า ผมเห็นตั้งแต่สวนต้นไม้แล้ว เห็นพี่บอก
แล้วฮะ
เออ เห็นพี่บอก เอ๊ะ พี่จะซื้อหรือพี่จะถามหรืออะไรหรือเปล่าไงผมก็
แล้วฮะ ผมขอคุยกับพี่นิดนึงเนาะ
ได้ได้ครับ
แล้วผมขอติดไมค์หน่อยนะครับ อันนี้คือเราเข็นขายแบบนี้
ทุกวันครับ
คือ ขายทุกวัน
อ่าตามหลักแล้วผมจะขายช่วงกลางคืน
ครับ
แต่ทีเนี้ยฝนมันตกผมขายไม่ได้
คน ขายไม่ได้
ผมขายอยู่ขายอยู่เส้นตัดใหม่ เทพารักษ์เนี่ยครับ
อืม
ผมพักอยู่ตรง หลังปอกุ้งเผา
หลังปอกกุ้งเผา
จะขายอ่าสองข้างฝั่งเส้นทางมันจะมีร้านอาหาร
อืม
ร้านอาหารผมจะก็จะเข็นขายตามที่ลูกค้ามาทานข้าวนั่นแหละ
ฮะ
อ่าแต่ทีเนี้ยกลางคืนฝนมันตก ฝนมันตกก็เลยขายไม่ได้ผมก็เลยตะเวนรอบทั่วเลยไป
เออ
มาทางเพิ่มสินบ้างแล้วเดี๋ยวก็ไปลาดปลาเค้ามั่งก็มี
เหรอพี่อยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ครับก็ตรงเส้นตัดใหม่หลังปองเผาอะครับ
อ๋อ
ครับ
แพ็คละสองร้อยเหรอ
ครับชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละห้าบาทแพ็คละสองร้อย
ครับแพ็คหนึ่งจะมีสามสิบเก้าชิ้นก็เฉลี่ยแล้วก็ตกชิ้นละห้าบาท
เออ ขายดีไหมพี่
ก็ช่วงฝนตกนี่ขายไม่ได้เลย
ขายวันนี้ขายได้บ้างหรือยัง
วันนี้ก็ได้ได้แค่สองสามร้อยเอง
วันนี้ขายได้แค่สองสามร้อย
ครับ
ขายตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
ผมตั้งแต่ออกมาช่วงช่วงเที่ยงพอดี
ช่วงเที่ยงนี่จะนี่จะห้าโมงแล้วนะตอนนี้นะ
ครับใช่ครับ
ตั้งแต่เที่ยงเพิ่งขายได้สองสามแพ็ค อื
ขายย่อยๆนะได้ได้ประมาณสองสามร้อยครับ
ม อ๋อคือขายย่อยๆแบ่งขายด้วย
มีแบ่งขายก็คือเนี่ยชิ้นละห้าบาทครับ ประมาณนี้
อืม
มัน มันเป็นขนมเค้กคล้ายญี่ปุ่นคล้ายๆโดโซแต่มัน
คล้ายๆเดอโซ
แต่มันมีไส้ข้างใน
มีไส้ข้างใน
มันจะมีห้าไส้
ห้าไส้
มีไส้ไข่เค็มไส้ไข่ไก่ไส้ชีสไส้ผักไส้กุ้งครับ
เอ อ เออคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
ชื่อพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลขาเป็นอะไร
ค่ะ ขาหัก
ขาหักทำไมถึงหักอ่ะรถชน
ข้อ ข้อเข่า ทาง
เราไปคุยกันหน้ารถดีกว่า
ครับ
พี่เขียนไปคุยหน้ารถดีกว่าหลังรถอันตรายเดี๋ยวให้พี่เขาไปเขียน เขียนไปคุยหน้ารถนะครับ อืม <coughs> อ่าอ่าอ่าโอเคคุยคุยคุยตรงนี้คุยตรงนี้ โอเค ได้ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเป็นยังไงบ้าง
หัวเข่าบวม
หัวเข่าบวม แล้วทำไมพี่เปิ้ลถึงเป็นแบบนี้รถรถรถชนหรือว่าไง
โดนรถชน
โดนรถชน
กระดูก กระดูก หัวเข่าแตกละเอียดเลย
อ่าเป็นเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างเนี่ย
มีพา มีเบาหวานกับพาร์กินสัน
เบาหวานพาร์กินสัน แล้วรักษายังไงอ่ะ
อ๋อคือประกันสังคมส่งเองครับมาตราสามเก้า
อ๋อขอโทษนะก็คือขา เป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้เลยตั้งแต่ปีห้าเจ็ดพี่ไม่หาย
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
หมอผ่าตัดให้สองครั้งแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนหัวเข่าสะบ้าเทียม
อ
เพราะว่าของแกมันร้าวมันแตก
ืม อืมอืมอืม
แกขับมอเตอร์ไซค์แล้วรถเก๋งก็มาเบียดล้ม
อืม
ช่วงปีห้าเจ็ดเนี่ย
อืม
ตรงตรงข้ามแฟชั่นไอแลนด์พอดีมีรถเก๋งคันหนึ่ง
อืม
อ่ารถเก๋งคันนั้น
อ่าไม่เป็นไร
กำลังจะขึ้นสะพานยูเทิร์นก็เลยเบียดล้ม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุยไมค์อยู่ที่พี่เปิ้ลไม่ได้ยิน
อ่าโอเค
วันนี้อยากกลับบ้านปกติกลับบ้านเร็วไหมปกติกลับบ้านกี่ทุ่ม
สี่ห้าทุ่ม
สี่ห้าทุ่ม
บางครั้งก็เที่ยงคืน
สี่ห้าทุ่มหรือถ้าเกิดขายหมดช้าก็เที่ยงคืน วันนี้อยากกลับบ้านเร็วไหม อยากกลับบ้านเร็ว ผมไปส่งไปไหม ไป โอเคไปเดี๋ยวผมไปส่งที่บ้านวันนี้ให้กลับบ้านเร็ว <laughs> เอาวางมันเบาะเลยก็ได้พี่วางมันเบาะมันเบาะเลยก็ได้โอเค ตอนโดนรถชนนี่คือเขาไม่หยุดดูเลยเหรอพี่
ไม่ไม่ดูครับไปต่อเลย ก็มีแต่รถข้างหลังเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ พาช่วยไปที่โรงพยาบาลนพรัตน์เอ่อใกล้ๆอ่ะ
ตอนนั้นพี่เข้าไปทำงานเหรอ
ขับรถคนละคัน
เออ
ไปสมัครงานนี่แหละได้แล้วได้งานรปภนี่แหละ
คือขับรถไปคนละคันได้งานแล้ว
ครับตอนนั้นมีมอเตอร์ไซค์สองคันคือออกมา กะว่าจะอ่าถ้าเกิดว่าได้เข้าเวร ได้เข้าเวรคนละที่จะได้ไม่ต้องรอกันไง
ครับ
แกก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นอยู่เรื่องเรื่อง แต่นี่แกขับออกมาก่อน ผมขับตามหลังมาก็มาเห็นแกนั่งนั่งล้มอยู่แล้ว
อืม
แล้วผมเห็นเห็นไกลๆว่าเห็นว่ามีรถเก๋งก็เบียด ให้เบียดแกล้มอ่ะ
ครับ
อ่าผมก็ตามหลังมาแหละเห็นก็พา น้องขับรถกระบะเขาเห็นเหตุการณ์รถข้างหลังตามมาดูเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลเลย
อืม
หลังจากนั้นก็
แล้วรถคันที่ชนก็หนีไปเลย
หนีไปเลยครับไม่จอดดูเลย
โอ้ใจดำแท้
ขึ้นสะพานยูเทิร์นไปเลยไม่รู้ว่าทะเบียนอะไรยังไง ผมไปแจ้งผมไปแจ้ง
ก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ครับ ผมไปแจ้งสน.บางชันเขาบอกตอนนั้นตอนนั้นไม่มีกล้อง
เออ
ตรวจสอบไม่ได้
ทุกวันนี้พี่เปิ้ลก็กลายเป็นคนพิการไปเลย
ใช่ครับ
จากคนที่เดินจากคนที่ดีๆนะ
ใช่ครับใช่
ทำมาหากินคล่องแคล่วก็วันนี้กลายเป็นคนพิการไปเลยตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ครับ ใช่ครับใช่
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าเจ็ดแปดปี
เกือบโอ้ยเกือบเกือบ เจ็ดแปดปีแล้วครับ
อืม
ก็ผมก็ทำงานรปภแหละครับตอนแรกอะรปภดูแลแก ดูแลกันไป
เออว่าพี่เข็นมาบ้านในบ้านพี่อยู่ตรงไหนชี้นะ เข้าทางไหน
อ๋อไป ไปเกือบสุดไอ เกือบสุดเกือบสุดถึงบิ๊กซีอะครับ
เกือบสุด
แล้ว
แล้วอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
แล้วยูเทิร์นกลับมา
ยูเทิร์นนะ
สะพานลอยแรกตรงตรงกองเผาเลยครับ
อ๋อ แล้วบ้านเข้าไปลึกไหม
ก็ ไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่ามัน ซอยมันแคบอะครับ
รถรถตู้ผมเข้าได้ไหม
รถตู้เข้าได้
รถตู้เข้าได้เนาะ
รถโรงพยาบาลก็เคยเคยมารับแกช่วงดึกๆก็มี
อ๋อ แล้ววันไหนเดี๋ยวไปหาหมอเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้เดี๋ยวผมพาไปหาจะได้ไม่ต้องจ้างแท็กซี่
อ๋อ ได้ครับได้
คือรถคันนี้ ผมซื้อมาเพื่อทำความดีพี่
เหรอ
เพื่อซื้อมาเพื่อช่วยคน
โอ้
รถคันนี้มันกำลังจะเป็นรถกู้ภัยกำลังรอทำภายในอยู่
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแวะกดตังค์ก่อนนะ
ได้ครับเลย ผมว่า <laughs> เอ๊ะรถตู้คันนี้แปลกๆเห็นตามเห็นตามก้นผมมาแล้วแต่ถามก็ไม่ถามจะซื้อหรือยังไง
คันนี้
<laughs> ทีแรกผมก็แปลกอยู่นะ
ลา
งงๆเห็นพี่ตามผมมาอยู่
อ๋อรถตู้คันนี้แปลกๆนะ
เออ ผมก็ดูทะเบียนละห้าหนึ่งแปด เอ๊ะจะมีอะไรหรือเปล่าวะผมก็งงผมก็มองในแง่ดีก่อนว่า
เออ เออ
เออน่าจะเป็น อ่าพลเมืองที่แบบว่าลงคลิปแล้ว
ลา
ช่วย ช่วยเหลือที่แบบว่าผมเห็นหลายคลิปไงแบบว่า
อ๋อ
ถาม แบบแบบดาราเพื่อแบบว่าเหมาขนมอะไรงี้ไงผมคิดอย่างนี้จริงๆนะ
โอ้ ลา
คิดในแง่ดีก่อน
เผอิญผมไม่ใช่ดาราเดี๋ยวพี่
<laughs>
คือคือคิดว่าแบบเคยดูคลิปบ่อยใช่ไหมว่าเอ๊ะ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่จะมีคนมาเหมาขนมเราบ้างนะ
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับครับผมคิดในแง่ดีก่อนทีแรก
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าในแง่ไม่ดีก็ผมน่าจะเอ๊ะเขาคุยโทรศัพท์เฉยๆมั้ง
เหรอ
หรือ เอ๊ะจะซื้อขนมหรือยังไงผมก็ผมก็สรุปไม่ได้ไงผมก็แต่ว่าผมคิดทางแง่ดีก่อน
เออ
ถ้าจอดอีกทีนะเขาต้องลงมาซื้อขนมแน่เลย <laughs> จริงๆเลย
<laughs> เออโอเคนึกว่า
จริง
นึกว่าดาราจะมาเหมาขนมเหรอ
ๆ <laughs>
แล้วแล้วเคยมีดารามาเหมาขนมไหม
ไม่ไม่เคยครับมีแต่คนธรรมดานี่แหละ
เหรอ
แต่ไม่ถึงไม่ถึงกับเหมาหมดแบบนี้
เหรอ
เหมาแค่เอาอย่างมากก็ห้าแพ็ค
เหรอ
ห้าแพ็คพันหนึ่ง ก็คือให้หมดเร็วๆแค่นั้นแหละครับ
อ๋อเผอิญ เผอิญผมไม่ใช่ดารานะ
<laughs>
เออ อยากเป็นอยู่นะดาราแต่ไม่ได้เป็นสักที
อ๋อ เป็นคนดีก็พอแล้วพี่
ถูกต้องไม่ต้องเป็นดาราก็ได้เป็นคนดีก็พอแล้ว
อืมครับ
โอ้โหพี่ผู้นี่ พี่ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อศักรินครับ
ชื่อเล่นมีไหมชื่อเล่น
ชื่อลินเฉยๆครับ
พี่ลินนะพี่ลิน
เคยเคยออกรายการจันพันดาวมาแล้ว
เอาเหรอ
<laughs> สองคนเนี่ย
ไปทำอะไรอ่ะ
ผมไปร้องเพลง
เหรอ
ผมชอบร้องเพลง
แล้วชนะไหม
ก็ได้รางวัลชมเชยเฉยชนะจะมีน้องอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
เขาคัดเลือกสี่คนคนคนหนึ่งกลับบ้านอีกสามคนมาดวลกัน
เหรอ
อ่าผมผมติดอันดับสามคนนั้น แล้วก็มาชิงมาชิงกันเป็นอันดับหนึ่ง
พี่ร้องเพลงอะไรจันพันดาวร้องร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงไอ้ ยิ่งยงยอดบัวงามอกหักเพราะรักเมีย
เหรอ
ครับ
อุ้ยทำไมพี่ผมผมผมชอบเพลงนี้มากเลยพี่ร้องให้ผมฟังหน่อยดิ
ฮะชอบเหรอ
เออ
อ๋อ
อกหักเพราะรักเมียเนี่ย
ครับ
เหรอ
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว
เออ
เคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปลเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพลอจนใจไว้วัน ลงเออเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้มีใจแบ่งไปเป็นสอง พี่ก็เข้าไปดูย้อนหลังก็ได้ YouTube อ่ะ
เมียรู้เมียจะต้อง
ปวดใจ
ปวดใจ
เพียงไห
เพียงไห
น
น
กลุ้ม
กลุ้ม
ใจจริงเออ
ใจจริงเอ อ
เก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคงจะเสียใจขอไกลเธอขอลา
โอ้ตบมือตบมือตบมือแหม่
ฉันต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไป ทั้งที่ใจไม่ ปรารถนา ฉันทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่าฉันช้ำอุราแค่ ไหน ยอมรับโดยดีว่ามีเจ้าของ เมียรู้เมียจะต้อง จางห่างหาย หากบุญมีพอ ชาติหน้าขอรักเธอมีนายเจอกันเมื่อสายไป ทั้งที่ใจรักกัน
โอ้ยพี่ขนลุกเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยพี่ลิน
<laughs> ผม
แล้วแล้วแล้วพี่เปิ้ลก็ร้องเพลงได้เหมือนกันเหรอ
อ๋อเปล่าแกไปด้วย
อ๋อไปด้วยไปเชียร์ไปเชียร์พี่ลิน
ไปเชียร์แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อ่าตอนนั้นพิธีกรเป็นพี่ซีซีวัตร
ซีศิวัตร
อ่ากรรมการก็จะมีพี่บอลเชิญยิ้มน้องเกสการเก้าแล้วก็ อ่าที่แป๊กกี้ศรีธัญญา
อ๋อ
อ่าสามคนเนี่ย อ่า ตรงนี้แหละ จอดตรงนี้แหละ สะดวกแล้วสะดวกที่สุดแล้ว
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนผัน อ่ะเอารถลงมาก่อน วันนี้ได้กลับบ้านเร็วนะจ๊ะพี่เปิ้ล
<laughs> แก แกเป็นคนไม่ค่อยพูด พูดไม่ค่อยเก่ง
เนาะ ไม่ค่อยเก่ง
อืม พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าพูดได้ เขาจะพูดเฉพาะคนที่สนิทแค่นั้น
สนิทสนิทผมเป็นเป็นคนแปลกหน้าอยู่เนาะ
อ่า <laughs> อะไร
เออใครจะมาคุยด้วยรอก่อนรอก่อนใจเย็นๆอึ๊บ โอ้เก่งอ่ะ แล้วอันนี้ อ่า ขนมวางมาเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์เลย
ครับ เดี๋ยวเชิญแกหลบทางกัน
เอาแล้วถึงบ้านแล้ววันนี้กลับบ้านเร็ววันนี้กลับบ้านเร็ว
อ่า
อ๋ออยู่ตรงนี้
นี่บ้านอยู่ตรงนี้ ห้องแรก
อืม
ขวามือ
ได้แล้ว
อืม
เหมาหมดนะวันนี้นะพี่เปิ้ลนะ
หมดรางเลย
นี่เงิน สี่พัน บาทจ้ะ ตอนแรก สามพัน กว่าบาทใช่ไหมอ่ะแถมให้
สามพันสองแถมให้อีกโอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
สามพันสอง
ขอให้เจริญเจริญครับพี่ ขอให้เป็นคนดีแบบนี้ต่อไปนะครับ
<laughs> เอาอย่างนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะขอเบอร์พี่ไว้ ถ้าพี่อยากไปหาหมอพี่โทรหาผม
ได้ครับ
แต่ว่ารถคันนี้มันต้องไปทำอีกหน่อยนึงเป็นรถพยาบาล
อ๋อ
ได้ครับ ผมซื้อมาเป็นรถพยาบาล ผมทำกู้ภัย
ครับ
เขาคุย
<laughs> สามหนึ่งแปด ครับ
อ่ะเดี๋ยวคุยกับพี่เปิ้ล พี่เปิ้ล โอ้ย คุยไม่เก่งเหรอ
เออไม่เก่ง เขาพูด
วันนี้
เขาพูดได้อยู่เห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อยเออ
อ่าดีใจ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 
เอาง่ายๆครับ
อืม อันนี้คือแกดีใจ
ดีใจนะ
ดีใจ วันนี้วันนี้ดีใจไหมได้กลับบ้านเร็ว
เออ
ดีใจ
เมื่อวานตากฝน
เออเมื่อวานสับ
เมื่อวานตากฝน
เปียกเป็นลูกหมาเลย
เปียกเป็นลูกหมาเลย <laughs> เออ
แต่ก็ต้องสู้
แต่ก็ต้อง
แต่ก็ต้องสู้อื
สู้สู้
ม ล่มล่มเอาลงมาอย่างพี่ล่ม
ขอให้ครับ
โอเค แต่ก็ต้องสู้เนาะพี่เนาะ ชีวิตเรามันลำบาก เราก็ต้องสู้เนาะ ถ้าเราไม่สู้เราก็อยู่ไม่ได้ ไม่รอด
ครับ
คนที่แย่กว่าเราก็ม
คนที่แย่กว่าเราก็มี
ี
คนที่แย่กว่าเราก็มี
มีตาลุงคนหนึ่งอยู่ในซอืยน่ะไม่มีลูกหลานดูแลแกแบบ
อ ม อืม
เดินไม่ได้เลยนะแกกระเถิบกระเถิบตามข้างทาง
รักไหมผู้ชายคนนี้รักไหม รัก รักพี่ลินไหม
อ่า
รัก รักเพราะว่าเขาร้องเพลงอกหักเพราะรักเมียให้ฟังใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เออ
ก็อยู่ด้วยกันสองคนมาก็ตั้งแต่ปีห้าห้าสามห้าสี่ปีน้ำท่วมนี่
เออ อ๋อ
แล้วแกมาขาหักปีห้าสิบเจ็ด
อืม
อ่า นั่นแหละครับ
ไปพบรักกันยังไง
ทีแรกก็ปีน้ำท่วมครับ ตอนนั้นก็เป็นรปภกันทั้งสองเลย
เออ
ตอนนั้นผมอยู่การบินไทยสำนักงานใหญ่เนี่ย
เออ
อ่า พักอยู่แถวนั้น
เป็นทำงานรายการเป็นไทยที่นั่น
อ่า เป็นรปภครับ
เป็นรปภที่การเป็นไทย
ครับ แต่แกอยู่ติดกับการบินไทย เป็นรปภอยู่แมกวาลู
เรียกว่าลูก
ครับ แล้วเช่าห้องอยู่ติดกัน
อ๋อ
เรื่องเรื่องก็เลยเจอกันตรงนั้น
เออ
พอดีปีน้ำท่วมด้วยตอนนั้น ก็เลยช่วยเหลือกัน
อ๋อ
ก็เลยอยู่ด้วยกันเลย
คือช่วงนั้นมันน้ำท่วมก็เลยมีการช่วยเหลือกัน
อ่า แล้วก็อยู่ด้วยกันเลยครับ
ก็เลยรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน
ครับ แล้วทีเนี้ย อยู่ด้วยกันสี่ประมาณสามสี่ปีใช่ไหม ปีห้าเจ็ดปุ๊บ แกมาโดนรถชน
อืม
แต่ก่อนแกก็ดีๆอยู่แหละ ใช้
อืม
ขาแข้งอะไรดีๆอยู่ ยังไม่มีโรคเบาหวาน
ครับ
ยังไม่มีโรค
แล้ว พี่เปิ้ลมีมีญาติพี่น้องไหมอ่ะ
พาร์กินสัน ญาติพี่น้องก็ก็มีครับ แต่ว่าไม่ได้ติดต่อกัน เพราะต่างคนต่างมีครอบครัวกัน แล้วไม่ได้ติดต่อกันแต่มีน้องน้องสาวอยู่ที่บางกะปิ
อืม อืม
มีบ้านหลังหนึ่งบ้านเล็กๆ
ครับ
อ่า แต่ว่าไม่ไม่เขาไม่ค่อยถูกกัน
โอเคไม่เป็นไรอันนี้คือ
ครับ สติ๊ก
ขนมขนม
ขนมเค้กข้าวญี่ปุ่น
ขนมเค้กข้าวญี่ปุ่น
อ่าทำจากข้าวญี่ปุ่นนั่นแหละที่อธิบายไปนะครับ
อืม
ชิ้นละห้าบาท ถ้าแพ็คยกแพ็คก็สองร้อย
อืมได้
อันนี้ผมเขียนเองทำเองเนี่ย <laughs> สติกเกอร์เนี่ย
เองหมด
ครับ
แล้วขามีทางหายไหมเนี่ยพี่หมอว่ามีทางมีทางรักษาไหม
อืมเขาบอกว่าเคสนี้ยาก ไปโรงพยาบาลเปลี่ยนมาหลายโรงพยาบาลแล้ว
อืม
แต่ทีเนี้ยก็ผ่าตัดมาสองครั้งแล้วไม่หายครับ
คือขาไม่มีแรงหรือว่าไง
คือ
อาการเหมือนไม่มีแรงหรือว่าไง
ถ้าถ้ายกขามันมันก็จะปวดอะครับ
เคยไปฝังเข็มไหม
ฝังเข็มไม่เคยครับ
เหรอ
ในด้านในด้านฝังเข็มหรืออ่าแพทย์แผนโบราณเนี่ยไม่ยังไม่เคย เพราะ
อยากไปลองไหม
เออไม่รู้เหมือนกัน ผมถามแกหลายครั้งแล้วแกก็ไม่ไม่เอาไม่ชอบกลัวกลัวอะไรหลายอย่าง
เหรอเดี๋ยวพาไปให้พี่แจ๊ดดูรักษาหายหลายคนแล้วทุกวันนี้
อ๋อ
คนหนึ่ง เอฟ ซี ผมผมก็ไปส่งไปหาหมออยู่
ครับ ครับ
เส้นเลือดในสมองตีบ
อืม
เอามาพึกครึ่งซีกเมื่อก่อนพูดไม่ได้เลยตอนนี้พูดได้แล้ว
อืมอืมโอ้ก็ดีอ่าลองไหม
แล้วเริ่มเริ่มลุกขึ้นได้แล้ว
แม่แม่อยากลองไหมอยากหายไหม จะได้อ่าพ่อจะได้ทำอะไรได้มากกว่านี้ แม่จะได้ช่วยพ่อได้มากกว่านี้ถ้างั้นพ่อเหนื่อยตาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆผมยอมรับว่าผมเหนื่อย่นะ
แต่พี พี่แม้ว่าพี่จะลำบากแล้วก็เหนื่อยแต่พี่ก็ยังแบบพี่ก็ยังสู้นะพี่ไม่ได้เศร้าเลยอ่ะคือแบบเขาเรียกว่าอะไรคือไม่รู้จะเศร้าไปทำไม
ครับ ครับ
สู้ไป
ก็ผมไม่รู้นะผมชอบร้องเพลงแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดี
คนอารมณ์ดี
ใช่ครับพ่อผมเหมือนกันได้ได้ได้เชื้อจากพ่อแม่พ่อแม่ผมก็ชอบร้องเพลงมาแต่เด็ก แล้วก็
ว่าโอเคเดี๋ยวลองเข้าบ้านไปเข้าบ้านยังไงเดี๋ยวผมอยากเห็นพี่เข้าบ้าน
อ่าได้ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการแล้วค่อยขอเบอร์กันอ่ะเดี๋ยวมาดูพี่ลินพาพี่เปิ้ลเข้าบ้านนะครับ อันนี้ห้องขอโทษนะพี่ลินเช่าเดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ประมาณสองพันเจ็ด
อ
สองพันแปดค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่ค่าเยอะหน่อยก็ประมาณสามพัน
ื ม
สามพันนิด
ไปเข้าบ้านกันพี่วันนี้วันนี้เข้าบ้านเร็ว
ๆฮะ เอาขาขึ้นแล้วเนาะ ไม่เอาขา
พี่เปิ้ลยิ้มสวยนะเนี่ยเวลาเขินน่ะไม่น่าเลยพี่ลินถึงหลงรัก <laughs> อ่ะ
สงสารแกครับ
อ่ะปาทำนะเข้ายังไงเข้ายังไง พี่เขาก็ช่วยเหลือตัวเองนะฮะ ช่วยอยู่กันสองคนเนี่ย
ตามหลักแล้วมันขึ้นยากเพราะมันเนินมันสูง
ขึ้นยากอ๋อ
ถ้าถ้าคนไม่เคยหาขึ้นเอาขึ้นไม่ได้มันติดเหล็กขอบเหล็กใช่ไหมตรงนั้น
ติดเหล็ก
มันแบบที่ลักษณะนี้ เหยียบนี้ก่อน ไปทีละนิด
อืม
แล้วก็จะหยุดตรงนี้ก่อน
อ่า
แล้วผมก็จะเอาตีน
แล้วเบรกไว้ อ๋อยกล้อทีหนึ่ง
เหยียบยกล้ออีกทีนึง อ่าแล้วก็ค่อยดันขึ้น
อืมอืม
โอเคมาแล้ว
อืม
ห้องอยู่ตรงนี้ครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์
อ๋อ ห้องอยู่นี่ โอเคได้ได้งั้นส่งพี่แค่นี้ นะครับ โอเคถ้าคนอยากจะสั่งซื้อขนมเราติดต่อช่องทางไหนอะไรยังไงมีเบอร์โทรติดต่อไหม
มีครับผมมี
อ่าบอกเบอร์โทรเลย
เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าเก้าครับ หนึ่งศูนย์แปดห้าห้าหกสาม
อืม
ชื่อลินครับสัก
ครับอีกรอบหนึ่งเบอร์เบอร์อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งศูนย์แปดห้าห้าหกสามครับ
อ่า
ผมขายอยู่แถวสะพานใหม่หรือเส้นตัดใหม่ เทพรักษ์
เทพเทพรัตน์
สองข้างฝั่ง
อ่าเทพ
ตามปกตามปกติผมจะขายเวลาประมาณหกโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
อืม
ช่วงลูกค้ามากินทานข้าวอ่าสองข้างฝั่งร้านร้านอาหารแล้ว
อื ม
แต่ที่ <laughs> ช่วงนี้ฝนตกก็เลยแบบต้องตระเวนกลางวันหน่อยสลับกันไปกลางคืนบ้างกลางวันบ้างแล้วแต่จังหวะครับ
ได้เป็นกำลังใจให้นะพี่นะสู้ๆผมกลับก่อน
ครับ
โอเคครับโชคดีนะเดี๋ยวยังไงโทรหากันเรื่องไปหาหมอ
ครับยังไง ครับครับขอบคุณมากคัรับ
โอเคคร บไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดี